อยากจะมีค่าระดับน้ำตาลที่ลดลงบ้างอะ่ะเหมือนเคสเมื่อกี้ ต้องทำยังไงล่ะคะ ที่นี่มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปรับชมกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนนะคะ พยาบาลเรย์น่าเคล็ดลับของเคสเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือว่าคนไข้เขาบอกว่าเขากินเป็นมื้อๆค่ะ เพราะว่าพยาบาลเรย์น่าเองก็แนะนำบอกว่าให้กินอาหารเป็นมื้อๆจะไม่กินเบรก หมายความว่าเช้ากินแปดโมงก็คือกินแปดโมงค่ะ ระหว่างมื้อเราจะไม่กินอาหารอีกเลยนะคะ เที่ยงก็คือกินเที่ยงไปเลย กินเป็นมื้อๆเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเรากินแล้วก็กินแล้วก็กินเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะ การดื้ออินซูลินได้ค่ะ ซึ่งนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน คือภาวะดื้ออินซูลินหรือว่า insulin resistance นั่นเอง พยาบาลเรน่าเองก็แนะนำเขาไปนะคะว่าให้ควบคุมระดับน้ำตาลโดยการจัดมื้ออาหารนะคะ โดยที่ว่ามื้อแต่ละมื้อเนี่ยต้องจัด สอง หนึ่ง หนึ่ง แปลว่ากินผักสองส่วน กินโปรตีนหนึ่งส่วน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วนนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้อิ่มนานค่ะ ส่วนการกินแนะนำว่าให้กินผักก่อนหรือไฟเบอร์ก่อน อาจจะเป็นนึ่งผักน้ำพริกหรือว่าสลัดก็ได้ จากนั้นก็เป็นโปรตีน โปรตีนนี้ก็จะเป็นพวก ปลานึ่งนะคะ หรือว่าไก่ไก่นึ่งนะคะ หรือว่าไก่ทอดก็ได้ แต่แนะนำว่าเราจะไม่กินหนังมันนะ เราจะกินแต่เนื้อมันนะคะ จากนั้นก็กินคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยแป้งก็จัดว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ แป้งเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวพวกนี้ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะ หรือบางคนอาจจะเข้าใจว่าขนมปังเป็นคาร์โบไฮเดรตไหม ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่หนึ่งนะ และระหว่างมื้อกินได้ไหมคำตอบคือ no นะคะ เช่น กินข้าวเช้าแปดโมง จะกินขนมอีกสิบโมงไม่ได้ค่ะ เพราะมันจะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินนั่นเองค่ะ